สวัสดีครับ เราจะพามาดูอาจารย์โบ้นำทีมนะครับ อาจารย์โบ้แห่งดงยาภูนะครับ นี่เป็นการย่ำแล้ว เป็นการวิ่งคะนาแบบข้างเดียวนะครับ เป็นฟอร์ด 6006 นะครับ คันเก่าคันเดิม ราคาก็เช่นเดิมนะครับชั่วโมงละ700ตอนนี้ก็เป็นการย่ำอยู่นะครับ ย่ำหัวคะนาอยู่มาด้วยกัน2คันนะครับ โน่นกับเจ้าสุดหล่อกำลังพังคะนาอยู่นะครับ30 ไร่นะครับวิ่งทั้งหมดนะครับคะนา เขาจะปรับพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับดินค่อนข้างจะแฉะแล้วก็เหนียวนะครับมันจะเปลืองชั่วโมง ก็เลยวิ่งคะนาอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะรีบทำด้วยพอวิ่งคะนาเสร็จก็เดี๋ยวสูบน้ำใส่แล้วก็ปั่นทำเลยนะครับ จัดให้ครับจานโบจัดให้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะวิ่งกันนะครับให้เป็นรูปร่างเป็นคะนา รู้สึกว่า จะเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับคันโน้นเจ้าสุดหล่อนะครับจะเปลี่ยนโชเฟอร์แล้ว นี่นะครับขั้นตอนสุดท้าย จะตรงไม่ตรงก็ตรงนี้นะครับคะนา อาจจะมีใช้ใบด้านหน้าช่วยด้วยนะครับ นี่นะครับใช้ใบด้านหน้าช่วยนะครับเก็บรายละเอียด ตอนนี้เจ้าสุดหล่อก็กำลังพังคะนาอยู่นะครับ เพื่อจะวิ่งใหม่ พังคะนาแล้วก็วิ่งใหม่นะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ สบายแล้วเจ้าของคอยตีหนูอย่างเดียว เหยียบไม่ต้องกลัวพัง เจ้าของอะไรเยอะ โอ้ดินค่อนข้างจะหนึบก็หน่อยนะครับ น่าจะวิ่งตากไว้สักพักหนึ่งครับค่อยมาตั้งคันใหม่นะครับ โน่นมีรถไฟด้วยสปรินเตอร์ครับ มือใหม่ครับอย่างลั่นครับเหยียบเข้าไปอะไรแล้วเยอะครับ ใหม่ครับใหม่จริงๆครับดูหน้าตาซะก่อน เจอดินหนึบเขาแล้ว โอ้โหพันผานเลย สงสัยจะต้องวิ่งตากนะครับ ดูแล้วมันวิ่งป่นยากแล้ว มันจะกินชั่วโมงเจ้าของนาด้วยนะครับเนี่ยดินมันเป็นก้อนอย่างนั้นนะครับดินเหนียว ก็เคยบอกแล้วนะครับว่าเวลาจะให้ไปวิ่งนี่ ให้ดูดินด้วยมันจะเปลืองชั่วโมงนะครับไม่ใช่อะไรเราก็วิ่งถึงวิ่งเต็มที่อยู่แล้ว มือใหม่เอาเรื่องครับมือใหม่เอาเรื่อง พังคะนาแล้วก็แหวกตากไว้นะครับ อาจจะยังไม่วิ่งเป็นลูกคะนาหรือยังไงยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูอาการก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันดินมันหนึบอย่างนี้มันวิ่งขึ้นยากนะครับท่านผู้ชม เราไม่อยากให้เจ้าของนาเปลืองชั่วโมง โชว์สเต็ปหน่อยมือใหม่ นี่นะครับดินเหนียวไปลูกกระสุนได้เลยครับ นั่นเริ่มพันผ่านแล้ว นั่นผ่านไม่หมุนเลย ดินเหนียวครับดินเหนียว เดี๋ยวต้องตากนะครับดูแล้วเดี๋ยววิ่งตากไว้หลายๆคันก่อนนะครับเพราะวิ่งหมดนะครับ30 ไร่วันนี้ จะฆ่ามือใหม่แล้วไงดินเนี่ย <laughs> เป๋ไปเป๋มาเลยถึงก็เบะปากแล้ว แน่แน่ ดินเหนียวครับดินเหนียว นั่นผ่านไม่หมุนเลยอัดผ่านนะครับ ก็วิ่งตากไว้ก่อนครับมันเหนียวจัด เดี๋ยวมันจะกินชั่วโมงเจ้าของนานะครับ เราก็ไป ล้มคันใหม่นะครับไปพังคันใหม่ ตากเช่นเดิมนะครับ ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชม กำลังพังคันเก่าอยู่นะครับ แล้วก็แหวกดินตากไว้ อาจจะวิ่งตอนบ่ายนะครับ แล้วก็ ไปพังคันอื่นไล่ไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือเรานี่จะต่ำกว่าด้านขวามือนะครับเขาจะปรับแล้วก็ วิ่งคันนา ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เลยวิ่งคันนาครับเพราะปรับพื้นที่ดินมันเหนียวครับมันกินชั่วโมง ดันก็ไม่อยากจะไปกินกำลังรถด้วยครับเปลืองน้ำมันเปล่าๆ โอ้หนูค่อนข้างจะเยอะครับ เปลืองน้ำมันด้วยเปลืองชั่วโมงด้วยนะครับ ด้านบนอาจจะแข็งสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคะนาเก่า นั่นแหละครับตรงนั้นก็แข็งนะครับทั้งแข็งทั้งเหนียว ลองของมือใหม่ซะแล้ว แหวกกว้างๆลึกๆนะครับ ตอนบ่ายๆได้วิ่งง่ายๆปนๆหน่อย ฝีมือฉกาจฉกรรจ์เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเหนียวพุ่งขึ้นหลังผานเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวคะนานี้นะครับระหว่างรอยต่อนะครับจะค่อนข้างแข็งนะครับ นี่ไงตรงนี้เหนียวครับตรงนี้เหนียว นี่หลายรสชาติเหลือเกิน ไปอันว่าวิ่งคันใหม่แล้วนะครับเพราะว่าคันนี้น่าจะพอแล้ว เพราะเจอดินเหนียวนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ